คุณผู้ชมครับล่าสุดพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเปิดเผยภายหลังจากการสอบปากคำตัวของหมอเตยแล้วก็สามีนะครับซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ถูกจับกุมในคดีร่วมกันสนับสนุนเจ้าพนักงานให้ยักยอกทรัพย์วัดไร่ขิงนะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับแม้ว่าหลักฐานเส้นเงินจะชัดเจนขนาดนั้นแต่สองผัวเมียเนี่ยบิ๊กเต่าใช้คำว่ายังคงลอยหน้า ลอยตาให้การปฏิเสธทั้งหมดเลยนะครับและก็เป็นการให้การแบบลอยหน้าลอยตาอ้างว่าทรัพย์สมบัติที่มีนั้นเนี่ยเกิดมาจากการทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริตของตนเองทั้งๆที่บิ๊กเต่าแล้วก็ตำรวจสอบสวนกลางไปตรวจสอบแล้วนะครับเธอไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะครับเปิดร้านขายกาแฟก็ไม่ได้มีคนแล้วทำไมมีทรัพย์สมบัติร่ำรวยถึงขนาดนั้นไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงก็ยังคงชัดเจนนะครับว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างที่ผมเคยนำเรียนนะครับว่าคดีนี้มันจะง่ายมากง่ายที่สุดเลยถ้าเสี่ยแย้มเนี่ยนะครับอดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิงเนี่ยสำนึกผิดจริงๆนะครับแล้วก็ยอมพูดความจริงซัดทอดผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้เรียบร้อยตำรวจก็จะไม่เหนื่อยละครับแล้วก็ นักข่าวก็จะไม่เหนื่อยเราเรียกว่าเป็นการไถ่บาปให้กับวัดไร่ขิงเนี่ยจะดีที่สุดนะครับหรือไม่เช่นนั้นก็ไปปรึกษากับบอสพอที่อยู่ในเรือนจำเดียวกันนะครับที่บอกว่าพอจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าแย้มไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังไม่ปล่อยใครอยู่นอกคุกเนี่ยตำรวจจะทำงานง่ายมากนะครับ